สำหรับโรคมะเร็งแล้วนะคะ การป้องกันย่อมจะดีกว่าการรักษาค่ะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพตั้งแต่การเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การขจัดสารพิษ การนอนหลับพักผ่อนที่ดีนะคะ รวมทั้งการผ่อนคลายความเครียด การปรับอารมณ์ความคิดให้อยู่ในสมดุลนะคะ ก็ย่อมจะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง แล้วก็จะช่วยป้องกันมะเร็งได้ค่ะ การตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้น ก็ย่อมจะทำให้เราสามารถรักษาได้เร็วนะคะ แล้วก็มีโอกาสหายได้ง่ายกว่าที่เราจะไปตรวจเจอในระยะที่โรคกระจายไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้มีการรอดชีวิตอย่างมีคุณภาพที่ยืนยาวกว่าด้วยค่ะ ทุกการรักษาก็ทำให้หมอมีความประทับใจเสมอนะคะ การที่ได้เห็นคนไข้มีความสุขมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น จากผลการรักษาก็ทำให้หมอมีความสุขค่ะ